สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ โฟร์ตี้ Young Fit สี่สิบ ก็ฟิตได้นะคะ วันนี้จัดให้มาแบบจุกๆเลยนะคะ จัดให้ตามคำขอสำหรับคนที่อยากจะระเบิดไขมันนะคะ บริเวณต้นแขนนะคะ ระเบิดไขมันทั้งหน้าแขน หลังแขน แล้วก็กำจัดเนื้อนะคะ ที่มันปลิ้นๆอยู่ที่ด้านหลังนะคะ รับประกันความ fit and firm นะคะ ทำให้เรียวแขนกระชับ แล้วก็หัวไหล่นะคะ เรียวเซ็กซี่อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้ดัมเบลนะคะ หนึ่งคู่แบบนี้นะคะ ขนาดประมาณ สองกิโลนะคะ หรือว่าใครอยากจะใช้ขนาดที่เบากว่านี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีนะคะ ก็ให้ใช้ขวดน้ำลิตรแทนได้นะคะ วันนี้พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราไประเบิดไขมันที่แขนกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวเรามา warm up กันก่อนเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้เราจะเล่นที่ต้นแขนหน้าแขนแล้วก็ไหล่เยอะนะคะ เราก็จะ warm up กันที่หัวไหล่ก่อนนะคะ อันนี้จะ warm up อกนะคะ หมุนคอค่ะ เอาละค่ะ ยืนนะคะ ที่หัวไหล่ก่อนนะคะ หัวไหล่ทางด้านขวาก่อนนะคะ สลับเป็นหัวไหล่ทางด้านซ้ายนะคะ เอียงข้างมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ สลับข้างค่ะ โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มท่าแรกกันเลยค่ะ ท่าแรกจะเป็นการบริหารบริเวณ หน้าแขนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูกันนะคะ ให้ยืนขาเท่าช่วงหัวไหล่นะคะ แล้วก็เอาดัมเบลแนบไว้ที่ลำตัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยกนะคะ เป็น bicep curl ขึ้นมาแบบนี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วก็เอาลงนะคะ แล้วก็ทำเป็น pulsing bicep curl สามครั้ง ครั้งที่สามนะคะ ให้เกร็งเอาไว้นะคะ เล็กน้อยนะคะ สักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยผ่อนลงนะคะ เริ่มนะคะ ไปค่ะ เกร็งไว้ค่ะ แล้วก็เอาลง จะช่วยกดดันกล้ามเนื้อของเราได้ดีขึ้นนะคะ ให้ทุกคนยืนผ่อนเข่าเล็กน้อยนะคะ เอาละค่ะ พักเล็กน้อยค่ะทุกคน <sighs> เริ่มฟิลที่บริเวณ หน้าแขนหรือยังคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเบิร์นเบิร์นร้อนๆแล้วนะคะ เซตสองนะคะ เซตสองเริ่มนะคะ ไปค่ะ อย่าลืมตอน ค้างเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วค่อยเอาลงนะคะทุกคน ค้าง แล้วก็ผ่อนลงนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องตลอดการทำท่านี้ด้วยนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน เรียวแขนกระชับแน่นอนค่ะ เอาละค่ะทุกคนพักเล็กน้อยค่ะ อ๋อตอนนี้แขนร้อนแขนเบิร์นมากเลยนะคะ ท่องไว้ค่ะต้องระเบิดไขมันด้วยกันค่ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะท่าต่อไปนะคะยังอยู่ที่ท่าต้นแขนนะคะแต่เดี๋ยวจะเพิ่มเติมในส่วนของหัวไหล่เข้าไปด้วยนะคะ หน้าแขนแล้วก็หัวไหล่นะคะท่าต่อไป ทำแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวทำด้านข้างให้ดูนะคะ ยืนขากว้างเท่าช่วงหัวไหล่นะคะแล้วก็ก้มลงไปเล็กน้อยนะคะแต่ว่าให้หลังตรงนะคะแล้วก็ยกที่ bicep row ขึ้นมาแบบนี้นะคะเป็น bicep row แล้วก็ยืนขึ้นนะคะ เป็น lateral raise แบบนี้นะคะ ท่านี้นะคะจะได้ทั้งต้นแขนด้านหน้านะคะ แล้วก็บริเวณหัวไหล่นะคะตอนเรายกขึ้นมาแบบนี้นะคะ หัวไหล่แล้วก็ ต้นแขนทางด้านข้างด้วยค่ะเกร็งหน้าท้องเอาไว้ด้วยทุกครั้งเลยนะคะ จะช่วยให้ไม่ปวดหลังแล้วก็ ช่วยให้กำจัดไขมันบริเวณหน้าท้องได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะพักเล็กน้อยค่ะทุกคน เริ่มร้อนกันแล้วนะคะตอนนี้ มาค่ะ เซตสองพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปด้วยกันเลยค่ะ Bicep row ค่ะ Lateral raise ท่านี้ที่สำคัญเลยนะคะช่วยกำจัดบริเวณปีกหลังนะคะที่ทุกคนบอกว่าจะชอบมีอาการเนื้อปลิ้นปลิ้นที่ด้านหลังนะคะตรงนี้นะคะท่านี้ช่วยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ หลังตรงเอาไว้นะคะทุกคนจะได้ไม่บาดเจ็บที่ด้านหลังนะ เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เริ่มร้อนๆกันแล้วนะคะที่บริเวณนะคะทั้งหัวไหล่นะคะหน้าแขนหลังแขนเลยนะคะ เอาละค่ะ พักเล็กน้อยนะคะทุกคน ท่าต่อไปนะคะยังอยู่ที่บริเวณต้นแขนอยู่นะคะแต่ว่าเราจะบริหารกันในส่วนของหน้าแขนตรงนี้นะคะ ท่านี้นะคะ เกร็งหน้าท้องตลอดการทำเลยนะคะทุกคนจะช่วยบริหารบริเวณแกนกลางลำตัวหรือหน้าท้องด้วยนะคะ ขาก็สเต็ปไปด้วยเลยนะคะซ้ายขวาสลับกันแบบนี้เลยนะคะจะดูจะได้ช่วยบริหารนะคะแล้วก็เบิร์นไขมันได้ทั่วร่างนะคะแต่ว่าท่านี้เราจะเน้นที่หน้าแขนเป็นพิเศษเลยค่ะทุกคน ตอนยกดัมเบลขึ้นมาหายใจออกนะคะ พักเล็กน้อยค่ะทุกคน เริ่ม ร้อน อีกแล้วนะคะ เซตสองนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนเป็นการบริหารในส่วนของหลังแขนแล้วนะคะ ท่าเหล่านี้นะจะช่วยโบกมือลาแขนห้อยแขนย้อยแขนย้วยนะคะทำไปพร้อมกันเลยค่ะ ท่านี้นะคะ จับดัมเบลสองลูกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยืนนะคะ ขาเท่าช่วงหัวไหล่นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ผ่อนเข่าเล็กน้อยค่ะทุกคน แล้วก็ เอาดัมเบลนะคะ ลงมานะคะ หายใจเข้าแล้วก็ตอนเอาขึ้นหายใจออกนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะทุกคน ให้ดัมเบลนะคะ ลงมาถึงที่บริเวณท้ายทอยเลยนะคะทุกคน โอ้เมื่อยมากเลยค่ะทุกคนพักเล็กน้อยค่ะ เซตสองพอไหมคะ ทำเหมือนเดิมนะคะทุกคน พยายามให้ดัมเบลนะคะ ลงมาถึงที่บริเวณท้ายทอยเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ อย่ายอมแพ้นะคะทุกคน ตอนนี้เมื่อยมากแล้วแต่ว่าก็เบิร์นมากด้วยเช่นกันค่ะทุกคน
Wait for me, I'm not far behind. I know that I can change, remembering all of those nights
สู้ๆค่ะทุกคน อีกนิดนึง ค่ะ
beneath the window frame. Don't know why we keep going round and
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน
can't
โอเค เหลืออีกแค่ไม่กี่ท่าแล้วนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน สู้ๆอย่ายอมแพ้นะคะทุกคน คุมอาหารให้ดีนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายให้ถูกจุดนะคะ โฟกัสให้โดนกล้ามเนื้อที่ถูกต้องนะคะ รับรองแขน fit and firm แน่นอนค่ะเอาละค่ะ ท่าต่อไปนะคะทุกคน ยังอยู่การบริหารบริเวณที่หลังแขนนะคะ เพื่อไม่ให้แขนย้อยนะคะ Set up ท่าเลยนะคะ ย่อเข่าลงเล็กน้อยนะคะ หลังตรงนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ แล้วก็ดัมเบลอยู่นี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอ้เกร็งมากๆเลยค่ะทุกคน โดนมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ทำแล้วโดนนะคะ จะรู้สึกมากๆเลยนะคะ ที่หลังแขนนะคะ เห็นกล้ามเนื้อที่หลังแขนทำงานอยู่ไหมคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แสดงว่าเราเล่นได้ถูกแล้วนะคะ โดนที่ไขมันมากๆเลยนะคะตรงนี้ ให้ล็อกแขนเอาไว้นะคะ แล้วก็ขยับแค่ต้นแขนทางด้านบนเท่านั้นนะคะทุกคน จะฟีลมากๆเลยค่ะ พักเล็กน้อยค่ะทุกคนโอ้ตอนนี้เบิร์นแขนมากๆเลยค่ะ ร้อนไปหมดแล้วนะคะ <sighs> สู้ๆค่ะทุกคน เอาละค่ะ ระเบิดไขมันหลังแขนเซตสองค่ะ ไปค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็แขนแนบลำตัวแบบนี้เลยนะคะทุกคน ให้เคลื่อนไหวเฉพาะที่ แขนหรือว่าหัวไหล่ทางด้านบนนะคะ ตอนเรา เหวี่ยงดัมเบลออกมาทางด้านหลังนะคะ จะรู้สึก feel ที่ ต้นแขนด้านบนนะคะ บริเวณหลังแขนมากๆเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ ท่าต่อไปนะคะทุกคน เปลี่ยนท่าค่ะ
On the ground or in outer space.
เซตสองนะคะ เริ่มค่ะ ไปค่ะ
I can't focus. Yeah, I'm broken. The door is closing. Wanna be a part of something
สังเกตที่บริเวณ
lost
หลังแขนนะคะ จะทำงานนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะทุกคน
Seeing the stars reminds me of you. Oh, oh, oh. You left me with scars, but I know that one day you'll see it through. You'll see it through.
เอาละค่ะ ท่าต่อไปนะคะสำหรับคนไม่มีสเต็ปแบบนี้นะคะ ให้ใช้เก้าอี้แทนได้เหมือนกันนะคะ ให้นั่งนะคะ ติดใกล้ๆกับสเต็ปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาตัวนะคะเป็น body weight นะคะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ
Forever, the afterlife. We gonna live forever, forever, the afterlife.
เอาละค่ะ เทคนิคสำหรับคนที่ไม่มีสเต็ปนะคะ ให้ทำแบบนี้เลยนะคะ ใช้เสื่อโยคะแทนได้นะคะ โฟกัสที่บริเวณหลังแขนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ โดนมากๆเหมือนกันนะคะทุกคน
Talking to myself and I can't focus. Yeah, I'm broken. The door is closing. Wanna be a part of something more than this. I've lost control of it.
เปลี่ยนท่าค่ะทุกคนต่อไปจะยังอยู่ที่บริเวณหลังแขนอยู่นะคะ ตั้งท่าเหมือนท่า push up เลยนะคะ แต่เราจะให้แขนนะคะอยู่แคบนะคะ เป็น narrow นะคะ push up ค่ะ เพื่อบริหารบริเวณต้นแขนทางด้านหลังนั่นเองค่ะ ไปค่ะ
You see it through. You see it through. Yeah. You see it through. You see it, see it through. We gonna live forever, forever. The after.
พักเล็กน้อยค่ะทุกคน เพราะว่าท่านี้หนักมากๆเลยนะคะ เซตสองนะคะ พร้อมค่ะ ไปค่ะ เย้ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามายืดกันนะคะ ยืดที่บริเวณต้นแขนทางด้านหน้าก่อนนะคะ ยกนิ้วขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ นี่ เบี่ยงไป ข้างหลังนะคะ
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met.
เพราะว่าเรา ใช้นะคะ ท่า bicep curl กันเยอะมากนะคะ
I don't wanna leave your side.
ใช้หน้าแขนกันเยอะมากเลย
Have me by your side when the sun sets.
อ่ะ สลับค่ะ ยืด ทางด้านของ
I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now.
หน้าแขนตรงนี้นะ คะ สลับข้างค่ะ
The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground.
ยืดหัวไหล่นะคะ ทางด้านขวานะคะ
Sleep for an eternity. Sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. That is for your love, it keeps me high, keeps me high.
ยืดอกนะคะทุกคน เอาละค่ะ ยืดกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ หลังแขนค่ะทุกคน หลังแขนทางด้านขวากันเลยนะคะ โอ้โดนมากๆเลยค่ะ ยืดกันเยอะๆนะคะ ทุกคนจะได้ไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะ แต่ถ้าเกิดใครทำแล้วนะคะ พรุ่งนี้ตื่นมาเรารู้สึกว่ามีอาการบาดเจ็บ หรือว่ามีการตึงๆนะคะ นั่นแสดงว่าคุณทำมาถูกทางแล้ว นะคะให้ยืดเยอะๆนะคะรับรองกล้าม
Can I be your star tonight?
เนื้อโดนแน่ๆเลยค่ะ
You fill my soul with light the day we met.
แล้วก็ ฟิตแอนด์เฟิร์มอย่างแน่นอนค่ะ รับประกัน
I don't wanna leave your side.
โอเค
Have me by your side when the sun sets.
เปลี่ยน ตัวเล็กน้อยนะคะทุกคน เก่งมากๆเลยนะคะ
Let's leave for an eternity.
วันนี้ระเบิดหลังแขนไปแล้วนะ คะก็อย่าลืมนะคะคุม
Sail across the lights beyond the sky.
อาหารจำพวกนะคะกิน
I'll be with you eternally.
โปรตีนเยอะๆนะคะ กินพืชผักเยอะๆ แล้วก็ลดอาหารจำพวกแป้งนะคะแล้วก็น้ำตาลด้วยนะคะ
An addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้ฟิตแล้วก็แข็งแรงกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ